ช่วยหน่อยดิ
ไม่ช่วย
ฟอฟันแล้วอะไรงั้นกดจิบได้คะแนนนะ ฮะ
ก็ยังทำหน้านี้ดูดิกดทิปอ่ะ
ทำหน้าไหนไหนโอ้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 ทำหน้าไหน
กดทิปทำหน้านี้กดทิปต้องบวกเลข
เลขอะไร
อันนี้ห้ามลบ
อ่ะ
บอกว่าห้ามเขียนตัวหนังสือไง
อ่ะ เขาไม่รู้เรื่องก็ต้องพูดภาษาอังกฤษ
แต่ว่าเขียนเครื่องบินได้
เขียนภาษาอังกฤษก่อน
เฮลิคอปเตอร์ก็เขียนได้ แต่ว่าถ้าจะวาดเครื่องบินก็ต้องวาดหมวก วาดอะไรอ่ะ
Plane.
เครื่องบินต้องวาดสีเขียวแดง เครื่องบินวาดแดง
ผมพูดภาษาอังกฤษไมเคิลฟังไม่รู้เรื่อง
เครื่องบินต้องสีแดงสิ โอ้ยอีกแล้ว
อ่ะ
ต้องเป็นสีแดง บอกว่าวาดเครื่องบินต้องวาดหมวก
You are student นะ
Yeah.
Him teacher นะ
ปีกเครื่องบิน
Whale.
Plan
Fish. Plane.
อ่ะเครื่องบินมีใบพัดป่ะ มิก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 เฮลิคอปเตอร์ and plane
Guitar.
กีตาร์มันจะบินได้ไง
เอ้า She don't flying butterfly and bird
โอ้ลุกได้
อ่ะ
ไม่ต้องออกเลย
เฮ้ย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  เราถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานแล้ว นาย เดี๋ยวแปะจ็อบมาจัดการแน่เลย ไอ้เขียนบนไวท์บอร์ด
ใต้โต๊ะ
ไม่ต้องแอบเห็นแล้ว เห็นแล้วต้องเขียนบนไวท์บอร์ด Please you write in whiteboard อือฮึ อ่ะไหนอธิบายดิรูปที่เขียนมีอะไรมั่งไหนอธิบายก่อนเดี๋ยวหายปั๊มดูอ่ะ ซิวอะไรมั่ง
ห้ามลบห้ามลบ
อ่ะซิวอธิบายก่อนดิ
ให้ถึงพรุ่งนี้เลยห้ามลบ
อ่ะ เร็วอธิบายเร็ว finish ละ finish อ่ะ เร็ว finish ละอธิบายก่อน ให้ปั๊มดูเร็วว่าอะไรมั่ง ฮะ นี่เป็นการสอบนะ นี่ exam นะ เร็ว